อ่ะวันนี้จะไปทำงานนะจ๊ะ ก็อยู่กับ วัว วัว เฝ้าบ้านนะลูกนะไปทำงานนะรู้เปล่า เฝ้าบ้านนะครับรู้ไหม เก่งมาก ตัวเบ้อเริ่มแล้วไอ้วัว อ่ะวันนี้จะไปทำงานแต่ว่า จะไปทำงานกับรถคันนี้ ดูซิว่าจะรอดไหม รอดแหละปู่ม่อนเขาน่ารักเดี๋ยวไปทำงานด้วยกันวันนี้นะ ดูว่าเป็นงานอะไรเจอใครอะไรยังไงบ้างนะ เข้ามาอยู่ในรถเรียบร้อย อ่ะ นี่ก็เดิมๆหมดเลยนะเนี่ยมีแค่เปลี่ยนวิทยุเพราะว่าเอาวิทยุที่มันบลูทูธได้มันจะได้ฟังเพลงจากมือถือได้ แต่ก็ยังคงเป็นแบบอันเล็กอยู่เหมือนเดิม ภายในก็ ดั้งเดิมทุกอย่าง เกียร์ก็เดิมอันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไอตัวซองเกียร์ตรงนี้ อืม โอเค อ่ะไปทำงานกัน เดี๋ยวลงไปซื้อของฝากทีมงานก่อน หนังไก่ขั้นเทพร้านนี้นี่กินเมื่อไหร่ก็อร่อย อยู่แถวบ้านฉันเอง เดี๋ยวลงไปดู หนังไก่เนี่ยจ้ะพี่
ครับผม
<coughs> มา
อ่า
สามสอง
สามสอง
นี่เด็ดมาก จานละยี่สิบเองมา วันนี้แผ่นใหญ่เนาะ
ครับเกรดเอวันนี้
แจ๋วเลย
ครับ
คุณจ้า ได้มาแล้วหนังไก่ โคตรอร่อยร้านนี้บอกเลย ไว้ถ้าพวกแกแวะมาแถว วัดหัวกระบือเดี๋ยวก็เจอร้านเนี้ย ทีเด็ดจริงๆบอกเลย กรอบยันมาลืนอ่ะ <laughs> กรอบจริงๆเออไม่รู้ใส่บอลลงบอลแหลกแล้วว่าแต่อร่อยมากอร่อยมากอันนี้หยอกหยอกไม่ได้ใส่หรอกก็ซื้อกินกับพี่แกมาเป็นปีแล้ว เออแล้วก็กินแล้วก็เนี่ยหนังไก่แล้วนี่ก็กินแล้วเลอเหมือนติ่มซำคล้ายๆกัน ซื้อฝากพวกทีมงานโอ้หลายเจ้าแล้วก็ตื่นเต้นก็อร่อยกันใหญ่บอกหนังไก่ทำไมอร่อยขนาดนี้เออ มองไปทางซ้ายแล้วก็ติดมองไปทางขวาแล้วก็ติด มองไปทางซ้ายแล้วก็ติด <laughs> มองไปทางขวาแล้วก็ติด ว้ายรถติดอะไรวะเนี่ย เออไปไหนมาไหนในกรุงเทพสมัยนี้นะพวกแกต้องเผื่อเวลาแบบอืมจริงๆเลยเชียต้องมีครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเผื่อไว้ไม่งั้นนี่เลทแน่นอน เออดูสิติดขนาดนี้ แล้ววันนี้ก็โชคดีโชคดีนะวันรถติดกูก็เสือกเอารถเกียร์กระปุกมาขับ เออ <laughs> แข็งไปหมดแล้วเนี่ย ขาค่ะที่แข็ง <laughs> อ่ะจะพ้นตรงนี้กี่โมงวะเนี่ย ความทรมานใจอย่างหนึ่งของคนขับรถเกียร์กระปุกคือ <laughs> รถติดบนสะพานว่ะเออเอาดิ <laughs> เลียคาร์จนลิ้นสากไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยกูไม่ได้ขึ้นมาเลยสะพาน เออเฮ้ย เออเนี่ยมันต้องมีการ switching นะ เออต้อง switching ดีๆนะ ไม่งั้นดับว่ะเออ เออเกียร์กระปุกเกียร์กระปุก เหงื่อจะแตกแล้วเนี่ยเหงื่อใกล้แตกแล้ว บุรุษหนุ่มผู้นี้เป็นใครไม่มีใครรู้
คน
แม้แต่โลงผีที่พังผุก็ไม่อาจระบุชื่อของเขาได้ เขาค่อยๆอืดขึ้นมาโผล่ขึ้นมา น้ำลาดก็ไม่ลง ชักโครกก็ไม่ไป เขาก็คือ
ไม่รู้
<laughs> ไม่ตบว่าขี้ยี่ไหมเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยทำไมคุณเดี๋ยวนี้คุณมีขนมมาฝากทีมงานด้วยเหรอครับคุณ
ให้กูถือซะแล้ว
คุณนี่ แน่นอนมากเลย
เดี๋ยวจะเอาเครดิตขึ้นไปอะไม่ไม่
เฮ้ย
assist ให้หรอก
ลืมเอาแมสมาว่ะ
จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบในรถก่อนได้ไหม
มาเลย
กดลิฟต์ยังไงนะ คุณเป็นโดเรมอนเหรอ
ไม่ก็ทำให้ชินไงไม่ใช้นิ้ว
อ๋อใช้ข้อศอกสิวันหลังข้อศอกนี้
สองไม่ถึง
<laughs> ลืมไปศอกสั้นดีว่ะ เขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่แล้วหมาไม่กัด
แต่นี่ผู้ใหญ่เดินตาม
อันนี้ อันนี้เดินตามหมาผู้ใหญ่ไม่กัด
ใช่ใช่อะไรครับเนี่ย
นี่ รองเท้าสวยแล้วอย่าถอดนะ
หืม
ถอดแล้วหายนะบอกก่อนนะรองเท้าอะ
เอาไปเลย ใส่ได้เลยท่านเอ้ยเออใช่เบอร์เดียวกันนี่หว่า
ใส่เบอร์เดียวกันด้วย วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณนิกกี้
นั่นน่ะสิ
เอา
หยอกมาพาก
เออ เป็นทัวร์นาเมนต์ซูเปอร์ลีก ซีซั่นสอง
อืม
แอล เอ็น
ซุปซุปเปอร์ลีกนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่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 เดี๋ยวต้องขึ้นไปจดไว้ก่อน
ไม่ ถามเราเนี่ยแหละ
ใช่ไงกลัวพลาดเหมือนกัน
ถ้าลั่นเนี่ย
<laughs> จิบหายเลยนะเนี่ย เข้ามาก็ต้องมีการแลกบ่งแลกบัตร
นัก นักเลงนิดนึงมาถึงก็ต้องแลกก่อน
เฮ้ย แลกหมัดเหรอ
น่าใช่แลกกับพี่มันไป
โอ้ยเจอแฟนคลับอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
เปล่านี่เพื่อนกัน เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ประถมอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคขอถ่ายรูป เออไม่ถอดแมสหน่อยเหรอนิดนึงไม่ได้หรอก
ใส่ใส่ดีกว่า
เอาใส่ดีกว่านะ
ครับผม social distancing
สุดยอดเลยอ่ะ คุณนี่เป็นคนของประชาชนจริงๆนะคุณนิกกี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เงียบไปไม่ต้องพูด ใช่ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
แล้วคุณไปพูดกับเขายังไงเขาขอถ่ายรูปคุณบอกเขาไม่ต้องพูดได้ไง
ไม่ผมบอกคุณนั่นแหละ
อ๋อเหรอ โอ้สุดยอดเลยกระทบไหล่ดารา
เหมือนประชดอะเราตอนนี้
ชนนี่ชื่นชมจริงๆ
เออ
เออกระทบไหล่
เดี๋ยวระวังจะกระทบเข้าหน้าเป้งชอบให้นักเลง
เออ ไปออกเกี้ยวกาดซะแล้วอะ
แก้วเกี้ยวกัน
ชั้น ยี่สิบสี่ ท่านแน่ไม่ได้แดกกูหรอก วันนี้เรามีมุกอะไรมาเล่นกันไหม
ไม่มีเราพากจริงจัง
เหรอ
เราเคยเล่นที่ไหนเวลาพากเราเป็นการเป็นงาน
เวทภาคแล้วมีแต่มุกอะไรก็ไม่รู้เล่นกันไปอยู่สองคนเนี่ยนี่เราพากกันครั้งแรกในรอบปีเลยนะ รู้ป่ะ
คิดว่าจะ โชคดีกว่านี้นะนี่ซวยเร็วมากเลยปีนี้ใช่
เหรอ ไม่เจอมาต้องเป็นปีแล้วนะเว้ยนิกกี้การพากย์ฟีฟ่าออนไลน์เนี่ยนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยสุดยอดเลย
ใช่ โชคร้ายมาก
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกันครับเนี่ย
เราได้เจอนักพากย์ในตำนานอย่างเฮียกวงด้วย
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ คนนี้ชื่ออะไรนะ
ฮะ
คนนี้ชื่ออะไร
<coughs> นั่นไงที่อะไรนะที่เขาร้องแท็กแท็กซี่อะที่ร้องผมชนะของเราอ่ะ
อ๋อพี่กบพี่กบ
เอากับกูไหมคนดูอ่ะ
เออ เออ
ไหมเอากูไหม
ไปออกเกี้ยวกาดอีกแล้ว
ไม่คนละคน
ฮะ
คนนี้ที่นี่ไงที่ที่เขาไปปิดวัดแล้วหนีออกไปอ่ะที่ขาเจ็บอ่ะ
ชื่ออะไร อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดิ
อะไร
เจอกันได้คนดูอ่ะ
อ๋อ ไอ้นี่ไง
เออเออ
เอ้า
เจ้าของฉายาธรรมะโหยิว
แต่ว่า
กินแล้วกินน้ำดีซะด้วย
เออตังคนอื่นเราก็ต้องกินของดีๆดิ ถ้าตังเราเองเราก็ไม่กินหรอก
แล้วทำไมไม่เอาแบบนั้นให้นิกอ่ะ
เอาก็กลับได้นี่ไม่เป็นไร
ชีวิตนี้ก็อยากได้วิตามินซีอะ
งั้นไม่ต้องเอาละ
เออ
ไม่น่าทำงานจะได้ทะเลาะกันขนาดนี้
ก็เราทะเลาะกันอยู่เราไม่ชอบกัน
เออเราไปเกลียดกันอยู่ลืมไปโทษที
นี่เป็นพระไม่ควรถือโกโปรออกข้างนอกอย่างนี้นะฮะ
แล้วทำไมอ่ะ
เดี๋ยวได้กินนี่แลกกันเปล่า
ไม่เป็นไรมั้ง
นะ
เอาเปล่าแลกกันเปล่า
เอามาเด้
ไม่ใช่
มาเด้
แลกข้าวกัน
ไม่ไม่ไม่กินเลย
ไม่เหรอ
ไม่เอา
อยากกินผัดพริกแกงอ่ะ
เดินไปหยิบสิเหลืออีกตั้งเยอะ
ไม่เอาอยากกินกล่องเดียวอ่ะ
คือเราจะไอ้นี่ไปทำไมคุณผู้ชมเทคนิคในการแบบมาที่มันมีข้าวกล่องโควต้าจำกัดเราก็นี่เลย
อ๋อก็คือเราก็หยิบในกล่องที่เราอยากกินมาเลย
ผมกินได้ทุกเมนูที่ผมอยากกิน
อ๋อโอเคเออววิธีนี้ก็ดีนะ
แล้วคนดีๆที่ไหนเอาช้อนมากินข้าวสองอัน
ใช่ ก็ง่ายดีเออก็หยิบมาแล้วก็กิน
มันอยู่ในถุงสองอันเนี่ย
ไม่ต้องยุ่งไม่เอา
ขอกินพริกแกงอันนึง
ไม่เอามีแค่นี้เองดูตัวด้วยไปแย่งน้องกินเนี่ย
นี่พูนเลยนะเนี่ย
หืม
พูนเลยนะ
เดี๋ยวทำให้แบนก็ได้
เอออันนี้น้อยแล้วอันนี้แบ่งไม่ได้แล้วทีนี้
น้อยยัง
น้อยแล้วน้อยแล้ว
เฮ้ยเจ๊ของนี้เขาลืมไข่ดาวอ่ะ
เออไข่ดาวหายไปไหนวะ
ผมครับ
อื ให้กูเหลือสักอย่างเถอะ
นี่ไงเอาข้าวเอาเลือกเอาจะเอาข้าวไก่หรือว่าเอาไข่ดาว
เอาไข่ดาวกับไก่ได้ปะ
อ่าเอาข้าวมา
มึงก็จะเอาให้ได้
อืม
เราโตแล้วเราจะไปแย่งน้องทำไมอ่ะ
นี่ อืม
เนี่ยกำลังจะเข้ามุกเคิร์มแล้วมามาเจาะตรงนี้ทำไมเจาะกว้างไว้
อ๋อ
เออเราจะเข้ามุกเคิร์ม
อืม อืมใช่ไหม
เนี่ยแค่นี้เอง
ไม่ อืม
มึงก็ไม่ได้กินดีหรอกวันนี้
กินไปกินไป เป่าแล้วไปจบที่น้องอะไรแล้ว
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่ามันต้องมีเวลาเราจะเข้าหน้าถูกไหมเราต้องไปจากพื้นแล้วก็
ปาดขึ้นเสยขึ้น
เออแล้วก็แบบทิ้วขึ้นมาอย่างนี้ไงแล้วก็จับตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ทิ้วขึ้นมา
อ่า ปึ๊บขึ้นมาเรียบร้อยเลย
อ่าวันนี้เราอยู่กับพิธีกรสายฟุตบอลวาไรตี้ที่ดีที่สุดในพุทธมณฑลสายสอง
บ้า บ้า
ไม่ใช่มึง
เอาเหรอ
ทางนี้
อ๋อ
เอ๊ะโอ้โหย้อนแสงนิดหน่อยแต่ว่าดูดีอยู่
โอ้ยหน้ามืดมาก จะเป็นลมแล้วค่ะหน้ามืดมากสวัสดีค่
น้องแฟร์
นี่เทคนิคการโบกมือเหมือนมิสแกรนนะแบบว่าอ่
ะ
แนะนำตัวหน่อยลูก
า
ดูบอลแบบแฟร์ค่ะจากกรุงเทพมหานค
เอ
รเอาได้ปะ
อไงใช้ได้เออ
ได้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 
เออได้นะได้
แฟนหนูเอาม่านลงหน่อยลูกข้างหลัง
เออหนูว่าเลยค่ะคือไม่มีใครเห็นหน้า
เออ
น้องแฟนรูดม่านหน่อยฮะ
จริง
อ่า
ไม่แต่ประเด็นคือรูดปุ๊บมืดกว่าเดิม
เฮ้ยรู้แล้วโอเครู้แล้วโอเค
เออ
อ๋อโอเคเหรอคะโอเค
นิกอย่าไปนั่งใกล้น้องหน่อย อ่า
อุ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
โอ้เช่นกันครับ
อ่านะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ฮะนี่ก็เป็นเด็กผีโอ้ยไม่ใช่สินี่เด็กหงส์อันนี้เด็กผี
อ่า
น้องผีเดี๋ยวก็ซัดสักแป้งเลย
ฮะ
อย่าอย่าอย่าโดนอะไร
นี่นี่แฟนเจ๊ดำแฟนผีไง
อ่าแล้วเนี่ย
แฟนหงไง
เออแล้วก็มาบอกเป็นเด็กผีได้ไง
ก็หงผีเสียมปึก
อ๋อมันไม่ได้นะ อ๋
อ๋อโอเคโอเค
เออคุณไป
อเปลี่ยนพิธีกรแล้วเปลี่ยนพิธีกร
อันนี้ ไอ้น้องแฟร์ว่างไหม
อะไรว่าง
ได้ได้พี่ตั้งใจจะตัดคนหนึ่งทิ้งอยู่พอดีเขาแบบ
ใครคะใคร
งานเยอะเนี่ยชอบถือไปไหนมาไหนถือแต่โกโปรไปงานเงินไม่ทำเนี่ย
อ๋อ โอ้ยโอ้ยหนูหนูว่างหนูได้นะคะว่างว่างว่าง
ว่างใช่ไหมเออ
นี่กูพริบตาอย่างนี้มึงยังไม่หยุดกันอีกเลยเนี่ย
ไม่มีทาง
เลิก
และดีขึ้นด้วยเนี่ยเรตติ้งจะดีขึ้นหลายเท่าเลยเนี่ย
ติดต่อน้องไว้เผื่อมีใครลาเลยก็เอาน้องไปแทนไปแจมได้
ขอไลน์หน่อยได้ไหมฮะ
อุ้ยได้ค่ะได้ได้
เออ
แต่ว่าไม่ได้ติดต่อเรื่องงานนะเรื่อง
เอาเอาเอา
นิกมึงรู้ใช่ไหมว่ากูจะเอาอันนี้ออกอ่ะ
ยืมตังค์ยืมตังค์เฉยๆยืมตังค์มันเป็นแค่มุกมันเป็นแค่มุกคุณผู้ชม
อ๋อ เอาไปลนลามซะแล้ว
เอา เขาก็จับได้
โลก
มีประตูมีประตูเปลี่ยนเรื่องเลย
โลก
พูดคุยกันหน่อยสิหงผีสองคนอ่ะ
พูดคุยเหรอผมไม่ค่อยสะดวกคุยเรื่องฟุตบอลในช่วงนี้เท่าไหร่
อืม ทำไมคุณเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไม
คุยเรื่องอะไรคะ
นะ
ทำไมถึงไม่อยากคุย
ถ้าทีมของคุณแพ้สามนัดรวดคุณจะไม่อยากคุยกับใคร
อืมสี่แล้ว
เอ้ย
เราเอาแชมเปี้ยนลีกมาคั่นได้ไหม
หนู หนูรอฟังซิงเกิลอยู่นะคะซิงเกิลนี่รวมเป็นอัลบั้มได้แล้ว
เนี่ย เออเขาติดตามเห็นไหมน้องแฟนเขา
เอ้ยหนูติดตาม
ขอบคุณครับ
ติดตาม
หนูนี่ติดแบบติดดาวไว้เลย
โอ้โหแสดง
อ๋อเพจ NR
ค่ะ
เฮ้ย เนี่ย คนดีน้องเขาเป็นคนดีเห็นไหม แฟนนี่อยู่ในทีมงานนี้ใช่ไหมแก๊งขบวนการ
เลดคาเฟ่
โจเลนเจอร์
ใช่ไหม
อืม
ว่าโจเล่นเจอ
เอ๊ะทำไมฟังดู
โอ้ยโบราณมากเลยอะ
เออ
วันก่อนเพิ่งคุยกับพี่อ้ำไง
อ๋อ
ใช่ใช่ก็ไปคุยเรื่องนี้แหละบอกให้เอาเจ๊ดำออกว่าเนี่ยตัวเนี้ยไปไหนเขาแตกกันทุกที่เลย
อ๋อ
อ๋อพี่อ้ำพัชราภา
ครับ
มึงสองคนไม่ใช่คนดีหรอก
อะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรครับเนี่ยเออ
มึงสองคนไม่ใช่คนดี
พี่อ้ำฟุตบอลจิงโจ้อ่ะ
เอ้ยวันจีเนี่ย
จริงอะ โอ้
วันนั้นวันนั้นเจอกันในคลับเฮาส์
ย
อ๋อขับ
อ๋อ
อืม
เฮาส์อืม
ใช่รู้จักไหมเนี่ยลุง
เคยคุยกันสองหน
ไม่ใช่แอปพลิเคชันรู้จักไหม
ฮะ รู้จักสิที่เขาอยู่ที่สนามกอล์ฟเวลาตีเสร็จก็มาพักตรงคลับเฮาส์
ใช่อันนั้นคลับเฮาส์ที่พักไว้กินกาแฟ
เออ เมื่อไหร่มึงจะขัดบุกที <laughs> อย่าเคิมยาวสิ
ตามแล้วตลอดเลยอ่ะ
ขัดเลย
ตื่นเต้นมันตื่นเต้นอยากทำให้น้องแฟร์ประทับใจในการโบ๊ะบ้าของพวกเรา
อ๋อ
อ๋
ไง
อ๋อ
อืม
อแต่น้องเขาได้น้องเขาเป็นสายหลังๆนี่ประกาศรายชื่อตัวจริงแมนยูนี่เปิดเพลงเต้นแล้วนะ
จริงเหรอ
อุ้ยหนุ่มเรียบร้อยค่ะพูดไปเรื่อย
จริง เรียบร้อยเหรออ่ะอย่างสมมติเจอโซเซดัดสิบเอ็ดตัวจริงเป็นไงบ้างติด
ตึกเปาะตึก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 เปาะตึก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 เปาะตึกตึกตึก
แบ็กซ้าย เตเลส
ตึกเปาะตึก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 
แบ็กขวา แบรนดอนวิลเลียม เฮ้ย
ดีนะมาอยู่วงการบอลถ้าไปอยู่พวกอเมริกันฟุตบอลที่ทีมหนึ่งมันเยอะๆ line up กัน
ทีม
โอ้ยหนูตัวเย่เลยนะหนูตัวเย่เลย
ทีมทีมลุกทีมรับนี่แย่เลยนะ
สิบนาที
เออ
หนักเลยทีนี้นี่ก็ติดตามน้องแฟร์ได้ดูบอลแบบแฟร์ๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฉียบมากเลย
เป็นเขาเรียกว่าผู้หญิงดูบอลมีเสน่ห์อยู่แล้ว
ยุคใหม่นี่เยอะนะนิกกี้นะตั้งแต่เจ๊มาเปิดตลาดตรงนี้เนอะผู้หญิงดูบอล
ใช่ใช่
สวยเออเนี่ยเลิกติดติดตามเจดำแล้วก็มาติดตามดูบอลแบบ
นะนะก็มีน้องๆตามมาเยอะ เออ
ใช่แล้วก็ปิดตลาดไอ้ตัวเริ่มสักทีนะครับผมจะได้ไม่ต้องมีอีกต่อไป
แฟร์
นะฮะภาระ
อ้าว
อ๋อหมายถึงว่าน้องแฟร์แหละ
ไม่เรา น้องแฟนชอบแมนยู
ใช่ค่ะ
เคยชายตามองลิเวอร์พูลบ้างไหม
ใช่ตาค่ะ
เคยแบบ
อ๋อช่วงนี้บ่อยค่ะ
ฮะ
อ๋อช่วงนี้มองมอง
ช่วงนี้
ช่วงนี้มองบ่อย
บ่อยเพราะว่าติดตามมาเขาเล่นดี
ค่ะ
ชัดแล้วว่าว่าน่าจะตัวแม่อยู่น่า น่าจะเลือดข้นพอสมควร เหตุการณ์สำคัญของลิเวอร์พูลที่จำได้ที่เด้งขึ้นมาเลยคือเหตุการณ์อะไร
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอเหตุการณ์สำคัญนะคะ มันมีนัดหนึ่ง
อืมอืม
ที่ที่ฤดูกาลที่แล้วเจอกันระหว่างเป็นศึกแดงเดือดระหว่างเจอกันระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูล
อ่า
แล้วหนูเป็นครั้งแรกที่หนูได้มีการแบบว่าไปดูแบบสดๆกับแบบโอ้หลายหลายคนเลยเออ
อืม
ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไป
รวมหมู่หมู่
ที่แบบว่าเออแบบ
ไปรวมตัวเด็กผี
มวล
เออรวมตัวกันแล้ววันนั้นนี่โอ้โหพร้อมมากเราแบบเรากะไปเยาะเย้ยแน่นอน
อืม อืม
อ๋อ
แต่ก็ลืมลืมลืมดูลืมดู line up ตัวเองไป
อ๋อ
เออ
อืม
แพ้ที่แพ้ศูนย์สองป่ะ
ใช่
อ๋อซาร่าที่อลิซอน
ใช่
assist
ใช่
อืม
อืม
ที่แม่งมีสถิติว่าจบนัดนั้นอลิซอน assist มากกว่าลินการ์ดใช่ไหม
นั่นแหละ
อ๋อ
นั่นแหละจนจบฤดูกาลเลยนะ
นี่เฮ้ยแสดงว่าเป็นแฟนบอลที่แฟร์ตอนแรกนึกว่าจะไปพูดถึงเหตุการณ์เจอหลาดลื่นไง
อืม อืมไม่มี
แสดงว่าน้องเป็นคนดี
เราไม่พูดเราไม่พูดเออดูมันแบบแฟร์แฟร์ใช่
ก็ชื่อเพจเขาก็บอกอยู่แล้วดูบอลแบบแฟร์
ถ้าเกิดไม่ได้ชื่อแฟร์เราจะตั้งชื่อดีไหม
ไม่ <laughs> ก็ถ้าชื่ออะไรก็เนี่ย
สมมติ สมมติคุณแม่ตั้งมาให้ชื่อแตงโมตั้งแต่เด็กนะ
ดูบอลแบบแตงโม
ดูบอลแบบแตงแตง
แตงแตง <laughs> เฮ้ยไม่ค่อย นะหนูว่าไม่ work นะ
ฟัง ฟังดูเหมือนไม่ใช่รายการดูบอลอะ
เออมันแปลกๆเออ
เออแล้วก็ฝากติดตามด้วย
เออ
ไปติดตาม
เผื่อโอกาสหน้าน้องแฟร์ก็มีมาร่วมร่วมงานกันเราเจอกันที่ FIFAOnline สี่บ่อยนะกับน้องแฟร์เนี่ย
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่
จำหนูไม่ได้ใช่ไหม
จำได้สิปะโถน้องแฟร์ไงพิธีกรยืนข้างสัมภาษณ์คู่หลายคนเลย
อีกคนชื่ออะไร
ฟอฟันอ่ะ เพราะเขาก่อนเวลาทักน้อง
เออ
ฟ้าฟ้า
ก็ เฟฟเฟเฟฟางเกี้ยวอ่ะแบบว่า
เลย อีกคนที่ฟังอีกคนที่ฟัง
น้องฟัง
น้องฟาง
น้องฟังฟังฟัง
ฟังฟังฟังหรือฟัง
ฟาง
ฟังฟังค่ะฟัง
อ่า
อ่า
ฟังฉัน
listen
แฟร์ฟังเออเขาก่อนนะน้องแฟร์ฟังแก้ว
เอ อ
แฟร์ฟังปังปุริเย่
เอ้ยได้เหรอ
เงียบไหมอะถามว่าเงียบไหมอะห้องเนี้ย
ฟึบเลยได้ยินเสียง
ไม่
เสียงฟู่อย่างนี้เลย
เสียงพูด
เชื่อยังว่าเขาแค่มาคุกคามความเป็นส่วนตัวของพวกเรา
เออหนูหนูเชื่อเชื่อแล้วค่ะเชื่อ
เออ
อ่ะนี่แหละก็ระหว่างพักรอทำงาน
จะตั้งไว้อย่างนี้เลย
ใช่จะถือไว้อย่างเงี้ย
มีแค่คนเดียวนั่นแหละที่จะตั้งกล้องทิ้งไว้นานขนาดนี้
ว้ายผ้าคือ
นั่นก็คือ ไม่ปิดก่อนแล้ว
เป็นวันนี้เสียงพร้อมไหม
พร้อมครับ
เฮ้ย พี่ตามาเนี่ย
ครับผมสวัสดีฮะ
โอ้ยสุดยอดเลยพี่ตาเจเป็นโอ้โหชื่นชอบพี่ตามาตั้งแต่สมัยเป็นบอยสเก๋าแล้วอะ
มาสเกาฮะ
โอ้ยขอบคุณนะ
สักเป้งดีไหมฮะ
อุ้ย
ตลกฮะ
เออพี่ตาขอขอคืนสักท่อนนะพี่ตา
เอาไปเลยฮะ
กูว่าแล้ว
ยอมยอมจัดให้
ขอขอท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่ง
แสดงว่าน้องดำติดตามพี่ตั้งแต่ยุค อาร์ เอส เขา
ใช่จ้ะใช่จ้ะพี่ตา
เต็งระเบิดเคยดูไหม
ใช่เคยดูเคยดูเออเหรอไปหาดูซะ
พี่ไม่เคยดู ครับผม
เด็กเสเพพี่เล่นดีมากเลยอะ
เลอหมายถึงว่าหนัง
เออเออ ไม่นิสัยพี่อ่ะ
อ๋อมันไม่ใช่เพลงคนนึงของครับ
ใช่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  กระโถนไหมฮะ
ตุ้ย ต่างคนเข้าใจ ต่างก็เรียนรู้นี่ที่เพลงเต่าด้วย นี่เพลงเต่า
มึงมึงฉีกกูกูฉีกมึงอ่ะอันนี้มีเต่าบ้าเหรอพี่ตาเออ
ขอคืน
ขอคืนขอคืน
ขอคืน ร้องผิดเมื่อกี้
อ่า
ขอฟืนเอามาปิ้งไก่
เฮ้ย
จะซูมอะไรกันเลยเออไม่หาก็ปล่อยไปสิ
ชอบชอบเป็นน้องแฟนชอบไหม
ได้อยู่ค่ะ
ออกไปวันนี้ต้องโบ๊ะบะด้วยกันได้
ในการจะทำงานเนี่ยเราต้องนัดกับครูภาคให้ดีว่าจะภาคเป็นชื่ออะไรยังไงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย การคุยกันสำคัญมากในการทำงาน อ่ะมันมีนักเตะคนไหนที่นิกจะนัดกับเจ๊ มึงไปหลับซะแล้วอะ
ไม่เห็นมีทีมหนึ่งเขาใช้นี่ในอ่าโจคิมเมเล่อตาลันตา
โยคิมเมเล่
ไอ้ข้างหน้าโยคิมใช่ไหมแต่ข้างเมเล่
อาโยคิม เมเล่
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 ดูนะโจคิม
อ่ะโจคิมโยคิม
อ่ะโยคิม
อ่ะโยคิม
เมเล่
เมเล่
อ่ะโยคิมเมเล่
โยคิม เมเล่
โอ้
น้องฟังกับน้องแฟร์ เอาใหม่สิ
เมเล่
เมเล่
โอ้
มึงเอาทีละคำเลยดีกว่าถ้าเงี้ย
อ่ะเม
เม อันนี้ถูกไหม
อันนี้
เล่
อ่ะเม
เม
โอเค
อ่ะ
เล่
เล่
อ่ะโอเคเมเล่
อ่ะ เมเล่
โอ้ อ่ะเรียกไงก็ได้
อ่ะเอางี้แล้วกันโยคิมมวยโลก
เฮ้ยเอ้ยถูก
ถูกปะ
ตรงนี้แหละ
กูว่าไม่ได้ถูกงะไม่ได้ถูกชื่อหรอกถูกไล่ออกทั้งคู่เลยว่า
เมเล่ <laughs> หยอกหยอก
ไม่ทันเลย
น้องเลยไปกินข้าว แล้วเป็นข้าวกล่องใหม่
อ่า
เพิ่งมาด้วย
ถูกต้อง แล้วเมื่อกี้ทำไมเราไปรีบกินน่ะ
ใครก็ไม่รู้ชวนกินเนี่ย
ก็จะ
เราก็พูดแล้วว่าเอ้ยรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อใหม่เขาก็มาแล้วสดๆร้อนๆของดีๆใหม่
เอาเหรอเหรอเหรอ
อันนั้นได้ล็อตสุดท้ายเลยนะ ต้องทำตั้งแต่เมื่อวาน
ๆโอ้โห
ถึงว่ากูเคี้ยวไก่ไปนึกว่าหนังกระติก
เหนียวนุ่มขยุ่มลำไส้
อ่า
โอ้โห
แออเราอยู่กับสองสาวสวยนะเป็นคู่พิธีกรที่สวยที่สุดแล้วในกรุงเทพและปริมณฑลเอาประเทศไทยเลยเหรอ
เอาจริงในโลกก็ว่าได้
เหรอฮะแล้ว
อ๋อ
เบาได้เบา
เบาได้เบา
แล้วเธอสองคนทำสีผมเหมือนกันในข้างในใช่ไหม
คือเอาดีๆป่ะแฟรี่อย่าทำตามฟัง
เอาเหรอจริงเหรอ
ไอดอล
ไอดอล
อ๋อเป็นไอดอลซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่
อันนี้เราเรารู้จักอยู่แล้วดูบอลแบบแฟร์ๆแล้วเธอเป็นใครมาจากไหนจ๊ะ
ชื่อฟังก์ชันนะคะ ก็ถ้าติดตามฟีฟ่านะคะ ก็จะเห็นกันอยู่บ่อยๆเนาะแล้วตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ค่ะ เรียนอยู่ธรรมศาสตร์นะคะ
เหรอ
ใช่
โอ้นี่หนูยังเรียนอยู่เหรอลูก
ยังเรียนอยู่ค่ะยังเรียนอยู่
เหมือนเจ๊ดำเลยเพิ่งจบ
ใช่
ไหม
เจ๊ยังเรียนอยู่เหมือนกัน
อ๋อเรียน
ยังไม่จบเลยนะปอตรีอ่ะ
มันเลย
มันนานไปแล้วหรือเปล่า
จำกัดไปแล้ว
มันนาน
เรียนจนตอนนี้เพื่อนที่เรียนด้วยกันเป็นคณบดีไปแล้วตอนนี้
แต่งงแต่งงานแล้วเนาะ
เออน้องฟางน้องฟางมาจากธรรมศาสตร์
ใช่ธรรมศาสตร์ค่ะ เออ จิตวิทยานะคะเรียนจิตวิทยา
เฮ้ยไม่คุยด้วยละเดี๋ยวมา
เดี๋ยวรู้ใจ
เราจะรู้เราจะจะรู้แล้วหมดเลยเราคิดอะไรอยู่นะ
ใช่
เออเออเออ
หิวไหมหิว
เออตอนนี้เอ้ยรู้ได้ไงวะ
เอ้ย
นี่ไงที่เรียนมา
ที่เรียนมามีผล
เราไปออกทางเก่งซะแล้วอะ
เอ้ย
แล้วติดตามได้ที่ไหนบ้างติดตามหนูได้ที่ไหน
ตามได้ที่ ไอ จี นะคะ F U N G G T T I O N ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ดำขึ้นไว้ว่า
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย โอเค
ฟังก์ชัน แล้ว ไอ จี ของเธอล่ะพี่แฟร์
F A A I R Q ค่ะนี่ขึ้นมา
ไม่ไม่เตรียมตัวภาคครับ
เอาไม่คน
คือคิวเราแล้วนะ
เรา
คิวละผมเจ็ดเสร็จแล้ว แล้วแต่ต่อไปในคิวเรา ไม่จดไม่อะไรเหรอ
เจ๊ไม่ทำงาน
แล้วมาทำอะไรกับน้องสองคน
ทำก็ถ่ายไว้
หน้าเหวอ
ลงเจ๊ดำนำพาไง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ตอนนี้นำพาตัวเองไปเตรียมตัวภาคก่อน
แป๊บนึงนะ ไอ้สามคนนี้เข้าใจ ไอเนี่ยตั้งแต่มีชื่อเสียงแล้วเข้ามามีแอคหน้าดึงหน้าใส่อย่างเดียว
ไม่ได้หรอก
ช่วงหลังไปคุยกับแฮร์รี่แม็กควายซะแล้วอะ
ใช่ไง
เอาจริงผม
คุณแบงค์กิ๊กไนท์เกมมิ่งทำไมคุณ
ผมคุยกับพวกคุณไม่ได้นะวันนี้ผมคุยแต่พวกระดับแบบสถิติโลกเท่านั้น
งั้นมึงออกไปมึงออกไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มึงออกไป
เฮ้ยหลวงพี่นิมนต์ด้านนอกก่อนจะคุยกับสีกาไปข้างนอกไป
กา
เลย
ไปบ้านกลับเลยไหมคะ กลับเลยเปล่า
ไม่กลับ
ไม่กลับ
รอคุยกับสีกาก่อน
เออเอาติดตามคู่นี้นี่ก็เป็นพิธีกรหลักของ FIFAOnline สี่ อยู่แล้ว
อันนี้คือ
ผูกมัดไว้แล้ว
นี่ช่วยไงช่วยขายขายงานให้
แต่เมื่อกี้เจ๊ดำบอกว่าอยากกลับบ้าน เบื่อ
คัดก่อนคัดก่อน เสร็จงานขอบพระคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนนะแจวเหมือนเดิมขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า โอ้สุดยอดเลยว่ะ โหดจริงโหดจริงอะไรจริงโอ้โหเฮ้ยได้แชมป์มาเลยสองคน เออมามาถ่ายให้มาสามคนมา
ไม่ไม่
ขอเดียวพี่ ถ่ายเดียวอ่ะ หนึ่งสอง รูปนะหนึ่งสอง โอเคเฉียบเลยสามคนเลยครับเลยครับเลยเดี๋ยวถ่ายให้ อืมนี่แชมป์ของเราเฟสแคลน พร้อมนะหนึ่งสอง อีกรูปนะหนึ่งสองโอเค ยินดีด้วยยินดีด้วย แจ๋วมากแจ๋วมากแจ๋วมาก แชมป์แชมป์เฟสแคลนเป็นแชมป์ แจ๋วแล้วแจ๋วแล้วแจ๋วแล้วเฉียบเฉียบเฉียบ เจอกันเจอกัน ดีจ้าดีจ้า ไงอ่ะต้องทำไงแบบขยับเหรอ
แบบบุมแมลง
อ่ะมาบุมแมลง
ถ่ายแบบ
ขยับวะอ๋อยักยักหน้าเหรอ
ยักหน้ายักหน้า
มา
หนึ่งสองสาม
พอแล้ว ภาพตัดแล้ว
ไม่เป็นนะครับมันสนุกดี
ภาพตัดแล้ว อ่ะวันนี้เป็นไงบรรยากาศ
นะถามใคร ถามผม
ถามเราสิ
สุดยอดครับมันชิบหาย
สนุกมาก สนุกมากสนุก
โอ้ยสนุกโอ้ยมันมากเลยโอ้ยตื่นเต้น
พอแล้วล่ะ อ่าวันนี้ขอบคุณสองสาวด้วยเจอกัน น้องแฟร์น้องฟังนะไว้เจอกันนะเยี่ยมมากลูก เสร็จงานแล้วกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกมาจัดรายการที่เก้าสิบเก้าต่อแมนยูเจอเรอัลโซเซดัดใน ยูโรปาลีก สามสิบสองทีมนัดที่สองนัดแรกชนะมา สี่ศูนย์ เนาะ อ่ะกลับบ้าน เดี๋ยวแวะดูสามหมาสามมุมหน่อยไม่ได้ถ่ายให้ดูนานแล้ว นะจ๊ะ จำรถไม่ได้ <laughs> อีท เฮง จำรถไม่ได้ใช่ไหมลูก จำรถไม่ได้เนาะ <laughs> โอ้ทำไมอ้วนงี้วะอีท เฮงลูกเป็นไงอ้วนตุ๊บเลยแดง โอ้โหโอ้โห อ่ามามามากินข้าวกินข้าว อ่ะนี่ให้เฮงก่อนนะอ่ะอันนี้อ่ะ ลุยเลยเฮง อ่ะแดงลูกอ่ะ <coughs> แดงไม่ได้มาลูกมา แดงเร็ว อ่ะแดงเนี่ย เออลุยลุยนั่นไงเฮงของเฮงอยู่นู่นไงลูก นี่ไงเฮงอยู่นี่นี่นี่มานี่เราเฮง เร็ว นี่โอ้โหน้ำลายไหลเลยเหรออ่ะอ่ะลุย ลุย โอเค เป็นไงลูก นั่งลงนี่นั่งลงนี่นั่งลงเป็นปะ หืม หืม อืม เออเออรู้แล้วรู้แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหอืมรู้แล้วรู้แล้ว ปีนข้าวไปรู้ไป <laughs> มีการจำรถไม่ได้เว้ย <laughs> ไม่ชินรถ เออเอากินอิ่มแล้วเรียบร้อย